Woke, I was all alone until I met you 2 months ago.
Yeah, Paimon really owes you for that. Otherwise, Paimon likely would have drowned. So Paimon will do her best to be a great guide.
ใช้ scroll เมาส์เพื่อปรับมุมกล้อง อ๋อ โอเค อันนี้ไกลสุด ก็เข้าใจง่ายๆนะ ไม่มีอะไรมาก คลิกซ้ายเพื่อโจมตี เข้าใกล้จุด teleport กด F เพื่อปลดล็อก ก็คือเราจะ teleport ไปตรงนั้นได้ ก็คือถ้าอย่างนี้ map ใหญ่แบบนี้นะครับ ก็ต้องเปิด map กันรัวๆ เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยมาถึงมันต้องเขาเรียกว่าเก็บทุกอย่าง เก็บอะไรได้ก็เก็บให้หมด เก็บแบบไม่หยุดยั้ง เก็บแบบไม่หยุดหย่อน ไข่อะไรเอ่ย ไข่นก อันนี้เป็น ของกิน ผมเคยเล่นนะ แต่ว่าไม่ได้มาเล่นนานแล้วก็ลืมไปแล้วว่ามันเล่นยังไง แล้วรหัสเก่าคืออันไหนก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้ ก็แบบ เอางี้ไปก่อน
That's a statue of the Seven.
นั่นคือ State of the Seven
There are a few of these statues scattered across the land to show the Seven's protection over the world.
ก็คือ นั่นคือ Seven ของ เรา รูปปั้น ของเทพได้กระจัดกระจายไป ตามพื้นที่ต่างๆในแผนที่ในแผ่นดิน เป็นสัญลักษณ์ถึงการคุ้มครองโลกจากเทพทั้ง7เข้าใจแล้ว
Among the seven gods,
ในหมู่เทพทั้ง 7นั้นเทพตน
this god controls the wind.
นี้ ควบคุมลม อ๋อ
Paimon's not sure whether the god you're looking for is the animal god, but
ถึงจะไม่รู้ ว่าเธอตา มหา ไม่รู้ว่าที่เธอตามหาอยู่จะใช่เทพแห่งลมหรือไม่แต่ว่า
Paimon will take you to the animal god's place first, and there's a reason why.
ที่ฉัน นำเธอ มายัง แผ่นดิน ของเทพแห่งลมก่อน มันมีเหตุผลอยู่นะ คนแปลกหน้าผู้มากับสายลม เอาละ
As we all know, poetry and language flow like the wind.
อย่างนี้ทุกคนรู้ดีภาษาและบทกวีและล่องลอยไปตาม
There'll definitely be someone there who knows about your sister.
สายลมในหมู่คนต้องการ ข้อมูลจำนวนมากน้องสาวของเธออยู่แน่นอน
At least that's what Paimon thinks.
ฉันคิด แบบนี้
Whether the gods actually answer you is a different story.
แน่นอน จะได้รับคำตอบรับจากเทพหรือไม่นั้นก็
You never know unless you try.
ลองดูก่อนถึงจะได้รู้
So let's hop to it.
โอเคก็คือต้องลองดูก่อนเร่งฝีเท้าหน่อยละกันล่ะ โอเค ตีหมดอะ เฮ้ยกล่อง เกมต้องเก็บทุกอย่างนะครับ อันนี้เก็บได้ปะวะ ไม่ได้ เธอไปไหนมาทางนี้สิ มาอยู่ด้วยกันตรงนี้สิ ตรงนี้สิเหรอ
Is this an answer from this world?
กด C เพื่อดูหน้าตาตัวละคร มีในส่วนของ Artifact นะครับผมอันนี้ สวมใส่ Artifact ใช่ไหม สวมใส่แล้วได้อะไร เพิ่มพลังป้องกันนะ เอาเรื่องเอาราวอันนี้ เรื่องราวของตัวละครนะ เราข้อมูลตัวละคร ผู้ดูแลกำลังตายจากไปและผู้สร้างยังมาไม่ถึง แต่โลกนี้จะ ไม่มอดไหม้ไปมากกว่านี้ เพราะคุณจะขึ้นมาครองตำแหน่งเทพเจ้า ฮะ เราจะขึ้นไปครองตำแหน่งเทพเจ้าเลยเหรอ นี่คือเนื้อเรื่องของตัวนี้เหรอ ตัวหลักเราอะนะ ใต้ฟ้าที่ไม่คุ้นเคย หนุ่มน้อยและสาวน้อยยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางฝุ่นทราย พวกคุณคือพี่น้องที่อยู่ในระหว่างการผจญภัยข้ามฟ้าข้ามทะเล ก้าวข้ามโลกผ่านโลกต่างๆมามากมาย ก่อนที่จะมายังดินแดนที่ชื่อว่าอะไรวะเนี่ย แต้แวด คุณคิดว่าจะดำรงอยู่กับโลกนี้อย่างมีความสุข แต่คุณกลับตื่นขึ้นมาท่ามกลางอุกกาบาต พบเจอกับดินแดนที่ไม่คุ้นเคย ภัยพิบัติมากมายที่เข้ามา คุณอยากจะออกจากที่นี่เพื่อมุ่งหน้าไปยังโลกต่อไป แต่กลับมีเทพแปลกหน้ามาขวางทางพวกคุณไว้ เทพที่ไร้ซึ่งความเปลือเปื้อน ก็คือเทพบริสุทธิ์เหรอ ล่องลอยบนท้องฟ้าของคุณที่แสนวุ่นวาย ก้มลงมองคุณ เทพพรากสายเลือด ผู้เป็นครอบครัวและคุณเองก็ถูกร่ายผนึกให้เข้าสู่การหลับไหล เมื่อคุณตื่นขึ้นมาอีกครั้งโลกใบนี้ก็ได้เปลี่ยนไปแล้ว ตรงหน้าไม่มีไฟแห่งสงครามและไม่มีโลกที่คุ้นเคยอีกต่อไป ตัวคุณนั้นหลับไปนานเพียงใดก็ไม่สามารถล่วงรู้ได้ จากนั้นคุณก็ต้องออกเดินทางคนเดียวเพื่อตามหาเทพเจ้าที่พรากคุณจากทุกสิ่งทุกอย่างไป ก็คือตามหาครอบครัวที่สูญหายไปนั่นเองนะครับ อันนี้เสียงภาคคืออะไรวะฮึบฮึบ ครับฮึบครับฮึบ
Terrace here! Lightning slap here!
คือเราต้องไปที่เสานั่นใช่ปะเพื่อไปต่อ
You can swim right over.
ว่ายน้ำข้ามมาได้เลยนะ โอเคได้ว่ายน้ำข้ามมาได้เลย ไปเลย ถึงละ แล้วยังไงกันต่อ แตะไปหนึ่งที หนึ่งจับนี้จะได้อะไร โอเค อันนี้คืออะไร แมปใหญ่เหรอ เฮ้ย มีให้เปิดเพียบ มีตรงนู้นไปได้ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ อ่าฮะ เก็ต รางวัลผจญภัยต้องไปที่ตรงนี้สินะ โอเค แรงผจญภัยเลเวล
Ooh, did you just feel the elements of the world?
2 โอ้ เธอรับรู้พลังธาตุของโลกนี้ไหม พลังธาตุของเจ้าคือก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่าฮะนี่
Seems all you had to do was just touch the statue and you got the power of Anemo.
ดูเหมือนเพียงแค่สัมผัส กับรูปปั้นแล้วเธอก็ จะได้รับพลังแห่งลมทันทีเลยนะ
As much as they may want it,
คนบนโลกนี้หาก
people in this world can never get a hold of powers as easily as you.
อยากได้พลัง มันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะ โอ้ผิดปกติซะจริง
It's a bit rude to say that about the power the gods just gave you.
แปลก คน ที่ใช้พลังเทพเจ้าดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะ ฮะ
If we keep heading west from here, we'll eventually reach Mondstadt, the city of freedom.
จากทางนี้ จะบอกว่า ไม่คู่ควรอย่างนั้นเหรอ เจ้าไม่คู่ควรอย่างนั้น จากทางที่มุ่งไปตะวันตกก็จะไปถึงเมืองแห่งอิสรภาพ มออะไรวะน่ะมอนเตด
Mondstadt is the city of wind because they worship the god of Anemo.
มอนทาด คือเมืองแห่งลม ซึ่งบูชาแห่งเทพแห่งลมหนึ่งในเจ็ดเทพ
So perhaps because you got power from the god of Anemo, you can find some clues there.
โจรสลัด เธอผู้ ซึ่งสามารถรับพลังจาก รูปปั้นเทพ นั้นได้ไม่แน่ว่า อาจจะเจอเบาะแสบางอย่าง จากในเมืองก็ได้นะ
There are also lots of bards there, so perhaps one of them has heard news of your sister.
นอกจาก นี้มอนเทดยังมีเหล่ากวีนักผจญภัย กวีพเนจรอีกมากมายไม่แน่อาจจะพอรู้อะไรเกี่ยวกับน้องสาวของเธอบ้างก็ได้
Let's move then.
ดีละ งั้นออกเดินทางกันได้เลยก็คือมันมีคนที่
The elements in this world responded to your prayers, and Paimon thinks that's a lovely sign.
เป็นนักผจญภัยอยู่หลายคน อาจจะเจอข้อมูลอะไรก็ได้ ใช่ปะ อันนี้ พลังธาตุของโลกนี้อาจตอบสนองต่อการอธิษฐาน ฉันคิดว่านี่เป็นสัญลักษณ์ที่ดีนะ เข้าใจละ อธิษฐานเพื่อไปต่อ อีเพื่อใช้ skill ธาตุ นี่ไง อุ้ย ตัวระเบิด เอาอีก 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 แป๊บนึง นี่ นี่ไง ตัวระเบิด Q เท่ากับท่าไม้ตาย ลองดู เฮ้ยอ่ะโห
These are the Anemo powers you got from the Statue of the Seven.
พลัง ลมที่แข็งแกร่งไม่ธรรมดา ได้มา
Oh, Paimon's so jealous.
อะไรวะ น่ะ 20
Why doesn't Paimon get cool fighting power?
ไปกันต่อ กดปุ่ม ESC เปิด แล้วดูควบคุมการตั้งค่าเหรอ อุ้ยได้อะไรอะแป๊บนึงนะ อันนี้เงิน อันนี้เงิน อันนี้เป็นของกินกับเงิน แล้วก็ในส่วนของปีก โอเค ความสำเร็จคืออะไร ไหนขอดูหน่อยสิ รับ5 Primogem อันนี้คืออะไร ไม่มี แล้วกูเปิดทำไมถ้าไม่มี คืออะไร เพิ่มเลเวลได้ อ๋อ มันใช้เราฝึกเพิ่มเลเวลเหรอ เลือกวัตถุดิบ เลเวล5แล้วว่ะ เอาเรื่องเรา ฮันเนตแล้วก็เลื่อนลูกเมาส์ เลื่อนเมาส์จะกลายเป็นการขยับเมาส์หน้าจอ โอเค รับเรื่อง ต่อไป ไปกันต่อ เป็นการสอนเบื้องต้นเนาะ อันนี้คืออะไร ไปดูได้ด้วย กดล็อกแรงไม่เจอตัวนี้ ว้าว ตัวอะไรวะน้า
Wow, what is that?
คิดเหมือนกัน ตัวอะไรวะ
There's something huge in the sky!
มีอะไรอย่างใหญ่มากบินอยู่บนท้องฟ้า
It's heading towards the heart of the forest!
มันบินเข้าไปในส่วนลึก ของป่าแล้ว
We must proceed with caution.
พวกเราต้องไประวังกันหน่อยนะ โอเค ได้ ระวัง ผมจะระมัดระวังขึ้นครับ แต่ตรงนี้มันอะไรเนี่ย ฮะ เอาบอ ว้าว กด G เพื่อแนะนำการต่อสู้การรับพลังธาตุการดูดซับลูกแก้วธาตุหรืออนูธาตุสามารถเสริมการเสริมพลังธาตุได้การสร้างความเสียหายธาตุและเอาชนะศัตรูนั้น ล้วนทำให้เกิดลูกแก้วและอนูธาตุ คืออะไรวะ นี่ไม่ค่อยเข้าใจ เหมือนไม่เคยเล่นเกมเนี้ย ตอนนี้นะ ส่วนนี้ก็คือเป็นเปิดแมปก่อนแหละดูทรงแล้ว แต่นี้เป็นเนื้อเรื่องที่แบบ ต้องทำก่อน
Huh? Look at that!
Don't be afraid. It's all right now. I'm back.
เดี๋ยวกูไปสบายใจได้ฉันกลับมาแล้ว
Is he talking
กำลังคุยกับมังกรเหรอ
to a dragon?
หา อะไรอีก
Who's there?
ใครอะ เกือบไปแล้วเกือบโดนพัดไปซะ
That was close.
แล้ว
Paimon almost... Luckily,
ยังดี ที่คว้าผมเธอไว้ทันขอบคุณนะ
Paimon managed to grab hold of your hair. Thanks.
ดีที่ผมไม่หลุดไปนะ
Just what was that?
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกันนะ
Paimon thought we were gonna get eaten.
ฉันยังอยู่ เลยว่าจะโดนกินไหม ต้องเกี่ยวกับ
It definitely has something to do with that weirdo who was talking to the dragon.
เจ้าคนประหลาด ที่คุยกับมังกรอยู่ แน่ๆเลย โลกใบนี้มีมังกรด้วยงั้นเหรอ
Yeah,
ฉันเข้า ใจความกังวลของเธอนะ
Paimon gets why you're worried. Oh, what's that?
โอ้นั่นอะไรอะ
There's some kind of shiny red thingy on the big rock over there.
ลูกไฟกระ พริบแดงๆที่อยู่ บนหินก้อนใหญ่นั่น
Let's go take a closer look.
พวกเราไปดูใกล้ๆกันเถอะ จริงอยากไปดูอยู่
Be careful. Paimon doesn't have a good feeling about this.
เรานะ มันอาจจะทำให้รู้สึกไม่ ดีเลยอะ
Paimon's never seen a stone like this before,
ไม่เคยเห็นหินแบบนี้มาก่อนเลยบอก ไม่ถูกเลยว่ามันคืออะไร
so Paimon can't tell what it is. All Paimon knows is that it's dangerous.
รู้แค่ว่ามันอันตรายระวังตัวกันเอาไว้ ก่อนดีกว่านะ
Best we put it away for now. Okay, we've got it.
โอเคได้มาแล้ว
Now let's get out of here.
พวกเรารีบออกไปจากที่นี่กันเถอะ เฮ้ รีบออกจากที่นี่อะได้เลย ดูอันตรายด้วยนะ
Hey, you! Stop right there!
นี่เธอรอเดี๋ยวก่อน ใครอีก ใครอีกวะเนี่ย
May the Anemo God protect you, stranger.
ขอเทพแห่งลมจงสถิตอยู่กับเธอนะคุณคนแปลกหน้า
I am Amber, Outrider for the Knights of Favonius.
โอ้ ฉันคือหน่วยลาดตระเวนของกองอัศวินมีนามว่าเอมเบอร์
You don't look like citizens of Mondstadt.
สวัสดีเอมเบอร์ เธอไม่ใช่คนของมอนแตดนี่ใช่ไหม
Explain yourselves.
ถ้างั้นรบกวนแสดงบัตรประจำตัวของฉันหน่อยนะ
We're not looking for trouble.
ใจเย็นก่อนพวกเราไม่ใช่คนน่าสงสัยหรอก นะ
That's what all the troublemakers say.
พวกน่าสงสัยก็พูดอย่างนี้ทุกคน สวัสดีผมชื่อโอซาโยฟังดูแล้วไม่น่าจะใช่คนที่นี่นะ
Doesn't sound like a local name to me.
แน่นอน
And this
แล้วอย่างเจ้าตัวมาสคอตนี่มันคืออะไร
mascot, what's the deal with it?
เป็นอาหารฉุกเฉิน
Hey! That's even worse than being a mascot!
ไม่ใช่สินั่นยังแย่กว่ามาสคอตอีกนะ ไม่ใช่สินั่นแย่กว่าการเป็นมาสคอตอีก
So to sum it up, you're traveling.
สรุปก็คือเป็นนักเดินทางใช่ไหมใช่แล้ว
Well, look, there's been a large dragon sighted around Mondstadt recently.
เร็วๆ นี้มีมังกร ยักษ์ออกมาป้วนเปี้ยนแถวมอนแท
Best you get inside the city as soon as possible.
ถ้าเธอ เข้าไปในเมืองโดยเร็วก็น่าจะดีที่สุด นะ
It's not far from here.
ที่นี่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองนะ
I'll escort you there.
ให้อัศวินอย่างฉันไปส่งดีกว่าเอ๊ะ
Oh,
เธอออกจากเมือง
aren't you out here for some other reason?
มาไม่มีหน้าที่อื่นต้องทำหรอ
I am, but not to worry.
มี สิแต่ว่าวางใจเถอะ
I can keep you both safe while doing that too.
ฉันทำหน้าที่ ระหว่างที่ ส่งเธอกลับไปได้อย่างปลอดภัย พร้อมกันได้
Besides, I'm still not sure just yet.
นอกจากนี้ฉันก็ไม่สามารถปล่อยคนน่าสงสัยไปได้ด้วยนะ การพูดแบบนี้กับแขกดูไม่สุภาพเลยนะโอ้
Oh, I'm
ล่วงเกินไปหน่อย
sorry. Probably not something I should say as a knight.
อัศวินดี ซีไม่ควรพูดอย่างนั้นสินะ
I give you my apologies, strange yet
ฉันต้องขอโทษพวกเธอด้วยนะ
respectable travelers.
คุณนักเดินทางแปลกหน้าผู้น่านับถือ
That sounded so fake!
นั่นดูฝืนมากเลย
Do you have something against the type of language usage prescribed by the Knights of Favonius Hand?
เธอ ไม่พอใจกับการใช้ ภาษาที่คู่มือ อัศวินแนะนำบอกไว้งั้น เหรอ ไม่เงย
Outrider Amber, reporting for duty. Just say the word if you ever need my help.
ได้รับเอม เบอร์เข้าทีม 101อะไรอะ สลับไปเป็นเอมเบอร์แล้วก็กด R เพื่อเล็ง แล้วก็ยิงปัก กด R อีกครั้งเพื่อออก กดนี่ยิงชาร์จยิงได้
So, suspicious travelers, what are you doing in Mondstadt?
เลย
He got separated from his sister during...
กด C เพื่อไปหน้าตัวละครกลับไปที่ตัวนี้แล้วก็ไปดูที่อาวุธใช่ไหม เปลี่ยนเหรอ อันนี้ดีกว่าใช่ป่ะ ดีกว่าแรงกว่าเปลี่ยนเลย เรียบร้อย
Paimon is his travel buddy, helping him to find his sister.
ฉันเป็นเพื่อนร่วมทางของเขานะ
Oh, looking for your family?
หาคนในครอบครัวนี่เอง
Huh.
โอ้
Okay, let me finish my other stuff first, and then I can help you put up posters around the city.
รอ จัดการงาน ที่มีให้เสร็จก่อนเดี๋ยวฉันจะช่วยป่าวประกาศในเมืองให้นะ
What exactly is it you need to finish doing first?
ว่าไปแล้วงานอะไรงั้นเหรอ
A hilichurl!
Quick, get it!
อย่าว่ามันหนีนะ ได้เลยไม่หนี นี่แหละมั้งงานที่ว่า
Huh.
รับไป
Mm-hmm.
These monsters have been getting too close to the city recently.
คืออะไรวะทำไมมันเต้นอะโอ๊ย
My task this time is to clear out their camp.
โอ๊ย ร้อน พลังของตัวเองแท้ๆร้อนได้ไงวะ เตรียมพร้อมกับธาตุไฟ การโจมตีของธาตุไฟบางทีจะทำให้สิ่งมีชีวิตติดสถานะติดธาตุไฟได้ โดยในตอนที่ธาตุไฟประสานกับธาตุอื่น ยังสามารถทำให้เกิดปฏิกิริยาธาตุได้อีกด้วย โอเค ได้รับเรื่อง มีในส่วนของเรื่องของปฏิกิริยาธาตุด้วยนะครับ อันนี้ รู้เรื่องรู้มือ
All right.
เพลินมาหน่อยเพลินมาหน่อยเควสอยู่ข้างบน เฮ้ย มีตรงนู้นให้เปิดอีกผลบนต้นพวกนี้เก็บให้หมดเลย มันน่าจะทำอาหารป่ะไอ้พวกนี้อ๋อ มันเป็นประตู ไปดีกว่า ไปในส่วนของตรงนี้ ต้องไปโยนไว้ก่อน มันกว่าจะระเบิดนานจัด มาพอจบ
Get him!
หรือเราต้องยิงตัวนี้ว่ามันจะระเบิดปะไม่ระเบิด
Ha, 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 ha,
ยิงตัวบนก่อน
ha,
ตัวล่างน่าจะโดนไฟ
ha.
อันนี้มันติดไฟ มันติดไฟ ผสมธาตุ ผสมธาตุ นี่ ลมไฟ เอาเรื่องเอาราว
Nothing to it.
เรื่องกล้วยกล้วย ใช่แต่ว่าคิดไม่ถึง
Though I've gotta say, you surprised me a little with your moves there.
เลยนะว่าที่แท้ เธอก็ไม่ใช่นักเดินทางทั่วไปที่ไม่มีความสามารถในการต่อสู้
Thanks for the backup.
ขอบคุณที่ช่วยนะ
How'd it feel?
รู้สึกยังไงบ้างล่ะที่ได้ต่อสู้ไปเมื่อกี้ สบายสบาย
Now that you mention it, how is it the Hilichurls ended up here?
จะว่า ไปทำไมพวก ฮาริซินถึงโผล่มาแถวนี้ ได้
These creatures don't seem like the type to set up camp so close to cities like this.
สิ่งมีชีวิต พวกนี้ปกติไม่ น่ามา ทำรังแถวเมืองนะ
Exactly. It's more normal for them to be much further out in the wilderness.
ใช่สิพวกมัน ควรทำตัว ป้วนเปี้ยนอยู่ในป่าลึกนู่น อ้าว เ กิดอะไรขึ้นแต่ช่วงนี้มีสตอร์ม
But because the dragon, Storm Terror, has been around a lot more recently, our orchards have been destroyed and the local market has been affected as well.
เทอร่า โผล่มาบ่อยๆ ส่วนผลไม้ก็โดนทำลายไปแล้ว เส้นทางการ ค้าก็รับผลกระทบไปด้วย
When the storms hit, we usually end up with at least a few injuries, so the Knights of Favonius have been tied up doing the best they can to defend the area.
พายุ ที่ก็มักจะ มี คนได้รับบาดเจ็บเพราะ ฉะนั้นกองอัศวินก็ ต้องคอยปกป้อง นะ
So these annoying creatures have been getting closer and closer to the city?
เพราะงั้นเจ้ามอนสเตอร์น่ารำคาญพวกนี้ก็เข้ามาใกล้เมืองเรื่อยๆอ่ะ
Exactly. That said, clearing this camp helped make the area a little bit safer.
ใช่สิแต่ว่าวันนี้ก็ ทำลายรังไปอีก แห่งหนึ่งนะ ก็ยังโอเคอยู่นะ
Come with me. A responsible knight must make sure to see you to the city safely.
มากับสิ อัศวินผู้มี ความรับผิดชอบจะ ขอส่งคุณเข้าเมืองอย่างปลอดภัยแล้วนะ เข้าใจละก่อนเลยเปิดกล่องก่อนเลย คืออะไร
I'll keep this close.
คือเราสู้มอนอะเวลมันไม่ up เนาะมันต้อง up จาก ไอการเอาการ์ดอะเอาไอตัวนั้นไป up เวล อันนี้ก็ ต้องค่อยๆเรียนรู้ไป มี fall damage ปะวะ ไม่มีอะ
What's that?
ตรงนั้นทำอะไรกันอะ
Smells so good!
หอมจัง วันนี้วัยรุ่น
What should I cook next?
อาหารจานต่อไปจะทำอะไรดีนะ
Oh, are you travelers from around here as well?
พวกเธอ เองก็เป็นนักผจญภัยแถวนี้งั้นเหรอ
No, we just happened to be passing by.
แค่นักเดินทางที่ผ่าน มาน่ะ เธอกำลังเตรียมอาหารอะไรอย่างนั้น เหรอโอ้นักเดินทางนี่เองยินดีต้อนรับนะ
I see. Welcome, travelers. I'm Lynn, the survival expert of the Adventurers Guild.
ฉันชื่อ ลินลิน หลิน
As you can see,
ผู้เชี่ยวชาญด้านการเอาชีวิตรอด
I'm experimenting with some new recipes.
แห่งกิลด์นักผจญภัยก็อย่างที่เห็นฉันกำลังศึกษาการทำอาหารอยู่นะ
Eat before you go,
กินให้อิ่มท้องก่อน
the first rule in the Wilderness Survival Guide.
ไปคือ กฎข้อแรกของคู่มือเอาชีวิตรอดในโลกกว้าง
Picnic? Oh, Paimon just loves My travel partner here is good at cooking as well.
ปิกนิกเหรอฉันก็ชอบมาก เลยนะ ผู้นำทางของฉันทำอาหารเก่งนะใช่ไหม
That's okay.
ทำได้แค่อย่างง่ายๆไม่ เป็นไร
Let's see what you can do.
ไฟติดแล้วให้ฉันดูฝีมือของเธอ หน่อยสิ
You won't get a lot of chances like this to learn from a survival expert.
ผู้เชี่ยวชาญ ด้านการเอาชีวิตรอดให้คำ แนะนำได้ถึงโอกาสแบบนี้ไม่ได้มี บ่อยๆนะ
There are some mushrooms and meat in the barrel over there.
โอกาส แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆฉันใช้เห็ดกับเนื้อเข้าไปในหม้อเพื่อทำ
Try making a chicken mushroom skewer for me.
chicken mushroom โอเคให้ทำอาหารสินะ เข้าใจทุกอย่าง ทำอาหารอาหารอะไรอันนี้ใช่ไหม โอเคทำยังไง ปรุง ยศ สมบูรณ์แบบ ทำ5 ครั้งเลยทำ5 ชิ้นนะอันนี้ ย่าง5 อัน เพื่อไปต่อนะครับ เจ๋ง หมด คือยังไงเนี่ย drop จากสัตว์ทั่วไป อะไร ต้องหาสัตว์เหรอนะ นี่คือสัตว์ทั่วไปที่ว่าหรือเปล่า มันเป็นเนื้ออย่างเงี้ย นำไปให้อ๋อ โอเคก็แค่นำไปให้อันนี้น่าจะได้แล้วนะ ลองดูแป๊บ
Is it done?
ทำเสร็จแล้วหอมไม่เร็วเลย นะ
Let me try.
งั้นไม่เกรงใจละ
Hmm.
เป็นไงบ้างอุ้ยโอ้โหอร่อยมาก
Hmm.
Uh-oh.
Now that's really tasty.
คาดไม่ถึงเลยว่าจะอร่อยขนาดนี้เธอมีพรสวรรค์นะเนี่ยเฮ้ยแน่นอนอยู่แล้ว
You're Paimon told you so.
บอกแล้ว
With your culinary skills, you should try more difficult dishes.
ด้วย ฝีมือของเธอสามารถทำอาหารที่มีระดับยากกว่านี้ได้อีกนะ
Oh, I've got some raw ingredients in my bag.
ใน กระเป๋าฉันจะมีวัตถุดิบทำอาหาร อยู่อีกหน่อยทำให้ฉัน
Have them in return for this meal.
ให้เธอแล้ว กันถือว่าเป็นของขวัญตอบแทนมื้อนี้
Can we really have them?
เอ๊ะ คงไม่ดีหรอก มั้งแล้วเธอจะเอาอะไรไปทำอาหาร
Won't you run out of ingredients?
ล่ะ
That's okay. You should be able to find lots of ingredients when exploring the wilderness.
ไม่เป็นไร ตอนนี้สำรวจป่าก็หาวัตถุดิบทำอาหารได้มากเยอะ มากมากๆ เยอะมากๆ
Don't forget to look carefully.
พวกเธอไปใช้เอาไปใช้ เถอะ
There's also a restaurant in Mondstadt known as Good Hunter that sells food and ingredients.
ร้านอาหาร Good Hunter มี วัตถุดิบขาย และเครื่องปรุงเหมือนกันนะ พวกเธอลองแวะไปดูสิ
Okay, thank you for the info.
ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะ
<gasps> Hey, leave some chicken mushroom skewer.
นี่ เหลือ chicken mushroom sweet ให้ฉันบ้างนะ โอ้เสร็จ quest อีกหนึ่งนะครับ อันนี้ โอ้ ในเมืองมีเขาเรียกวัตถุดิบขายด้วยนะบางเราก็หาเองด้วยแล้วก็ไอ้นี่ได้โอ้ยไฟไหม้เราเปล่าวะไหม้ด้วย โอ้ มีกล่อง
Is this an answer from this world?
อาบิดาบูดาอ๋อ มันต้องตีแบบไอ้นี้แน่เลย นี่ไงได้แล้ว คือขาไก่ตีนกได้ขาไก่เจ๋ง เจ๋งแจ๋วนะ เจ๋งแจ๋ว ถึงเมืองแล้วครับ เมืองดูสงบสุขดีนะครับ อันนี้ ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดี
Let me officially introduce the city of wind, dandelions, and freedom.
ฉันขอแนะนำอย่างเป็นทางการ นะเมืองแห่งนักกวีและสายลม และทุ่งหญ้าดอกแดนดีไลออน เมืองหลวงแห่งอิสรภาพ
Travelers under the protection of the Knights of Favonius,
เรานักเดินทาง ภายในการคุ้มครองของกองอัศวิน
welcome to Mondstadt.
โอเค ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่มอนเต
Finally, no more having to camp outdoors.
มอนทัด ในที่สุดก็ไม่ต้องนอนในป่าแล้ว
But
แต่ว่าเหล่า
the city folk don't look too cheery.
ผู้คนในเมืองนี้ทำไมดูไม่มีชีวิตชีวาเลยอ่ะ
Everyone's been put out of place by Storm Terror recently.
อาจจะเพราะว่าทุกคนตอนนี้กำลังเอาแต่กังวลเรื่อง Storm Terror น่ะ
But everything will turn out fine as long as Jean's with us.
แต่หากมีเจนแล้ว ก็ ทุกอย่างจะต้องจีนแต่ถ้ามีจีน แล้วก็ทุกอย่างจะต้องเป็นไม่มีปัญหาแน่นอน
Jean?
จีนเห รอ
Acting Grand Master of the Knights of Favonius,
รักษาการผู้บังคับบัญชากองอัศวิน
Jean, Defender of Mondstadt.
จีนผู้ปกครองเมืองมอนเทสจิน
With Jean on our side, surely even the vicious Storm Terror will be no match for us.
พวกเราเมื่อ อยู่กับจีน แล้วถึงแม้จะเป็น Storm Terror ที่โหดร้ายน่ากลัวก็ไม่มีปัญหาแน่นอน คงเป็นคนใหญ่คนโตแน่นอน
Before I take you guys to the Knights of Favonius headquarters, I have a present for you, Traveler.
จริงสิ ก่อนที่เราจะไป ถึง ศูนย์บัญชาการกองอัศวิน ฉันอยากจะมอบของขวัญให้แก่โอซา
It's a reward for helping me clear out that Hilichurl camp.
โยนะ ถือเป็นการขอบคุณที่ช่วยกวาดล้างค่ายของเฮอริอะไรฮิคิล่าเมื่อสักครู่
Hey!
แล้วของฉันล่ะ
Why doesn't Paimon...
เพราะว่า
Because this reward is useless to you, Paimon.
พายหม่อง น้อยไม่น่าจะใช้สิ่งนี้อยู่แล้วละ มั้ง
But I'll treat you to a traditional Mondstadt delicacy,
แต่เย็นนี้ฉันจะเชิญเธอไปกินเนื้ออบ แครอท
sticky honey roast.
ราดซอสน้ำผึ้ง ของขึ้นชื่อของมอนทาดด้วยนะ เอาเรื่อง
Sticky honey roast! Come with me.
มากับฉันก่อนเราจะ
We'll head to the city's,
ไปส่วนที่สูง ขึ้นไปของเมืองกัน
high ground.
ไปแบบ ข้างบน บนเมือง กด J เพื่อดู quest ใช่ไหมอันนี้ นำทาง โอเค get โอเค โอเค rank นักผจญภัย up เหรอ โอเค เดิน ไปตามทาง
Jean will be upset if she catches us lazing around like this.
กดนี่ เพื่ อติ๊กโอเค เข้าใจ แต่ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอดูตัวนี้หน่อย
Ad Astra Abyssosque.
เหมือนมัน rank up แล้วมันต้องมาตรงนี้เหรอ ฮะ รับรางวัล rank ผจญภัย ว้าวทำเป็นเล่น โอ้ย ทำเป็นเล่นไปได้ อู้50 Primo โอเค ไปกันต่อ
This used to be a bustling street, but with so many storm terror attacks recently, the usual crowds are nowhere to be seen.
จริงๆ แล้วที่นี่ค่อน ข้างจะคึกคักนะ แต่พอมีเรื่องของ Storm Terror ทำให้ตอนนี้ไม่เหลือพ่อค้าแม่ค้าในเมืองเลย
Except for the local tavern near the city wall over there.
เว้นแต่ร้านเหล้าที่ หัวมุมที่นั่นยังคงคึกคักเหมือนเดิม
They haven't been affected.
อาจจะดีกว่าเดิมด้วยละ
If anything, their business is better than ever.
มั้ง อ้าวเป็นงั้นไป อันนี้อะไรเนี่ย โอ้ Good Hunter นี่ไง มีเรื่องอะไรให้ช่วยบ้างนะ ช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง บอกเกี่ยวกับมอนทา Good Hunter คือร้านอาหารของมอนทาที่เป็นต้นตำรับของ Good Hunter อาหารจานเด็ดคือวากาสเต็ก อุ้ย เราข้ามไปเลยแล้วกันนะตรงนี้ มีเรื่องราวให้ถามมากมายนะตรงนี้ อันนี้คืออะไร พนักงานร้านค้าเหรอ อันนี้นักเล่นแร่แปรธาตุ ขึ้นแบบนี้ก่อนเลย บันทึกจุด ปลดล็อก teleport เรียบร้อย เราไปกันต่อนะครับ ไปกันต่อนะครับ อันนี้คืออะไรเนี่ย เตรียมพร้อมกับธาตุน้ำ สภาพแวดล้อมบางอย่างมีคุณสมบัติธาตุน้ำ มีปฏิกิริยาที่เพิ่มขึ้น อ๋อ ก็คือเหมือนธาตุไฟเมื่อกี้แหละ นะ เฮ้ย แต่ว่าการทำทุกอย่างได้ Primogem ด้วยว่ะ Primogem นี่เอาไปเปิดของได้ ผมจำได้อันนี้ คือจำอะไรไม่ได้ไม่รู้ แต่ว่าจำอันนี้ได้แน่นอน เฮ้ย เดี๋ยวเราหยุดไว้ เท่านี้ก่อนนะครับผม
Told you I'd win.
เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันต่อในวันต่อไป วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันทุกคน